สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม นะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะกำหนดให้ Z แล้วก็ W นะคะ เป็นสมาชิกของ C ค่ะ จงแสดงว่าค่าสมบูรณ์ของ Z บวก W ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองบวกอยู่กับ สอง เท่าของจำนวนจริง คูณอยู่กับ Z แล้วก็คูณอยู่กับสัญยุคของ W นะคะ บวกอยู่กับค่าสมบูรณ์ของ W กำลังสองค่ะ วิธีทำค่ะจากทฤษฎีบท หนึ่งจุดสองจุดสาม ข้อที่ หนึ่ง เขาบอกไว้ว่าค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองค่ะ เราสามารถแปลงให้ได้มาเป็น Z ค่ะคูณอยู่กับสัญยุคของ Z หรือว่า Z คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง ต่อไปค่ะจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ Z บวก W ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยค่ะ เราแปลงได้มาเป็น Z ค่ะบวกอยู่กับ W แล้วก็คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง หรือว่าสัญยุคของ Z บวก W ค่ะ ต่อไปค่ะ จากสัญยุคที่ขีดยาวเนี่ยนะคะ เราก็สามารถทำมาเป็นแบบนี้นะคะที่ขีดสั้นนะคะ ต่อไปเราก็ทำการแจกแจงก็คือจะได้ Z ค่ะคูณอยู่กับสัญยุคของ Z หรือ Z คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง บวกอยู่กับ Z ค่ะ คูณอยู่กับสัญยุคของ W แล้วก็บวกอยู่กับ W คูณอยู่กับสัญยุคของ Z แล้วก็บวกกับ W ค่ะ คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง จากทฤษฎีบทนะคะที่ได้บอกไว้ว่าค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองเนี่ยค่ะ สามารถแปลงให้ได้มาเป็น Z คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง และตรงนี้ของเรานะคะ มันคือ Z คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง แล้วก็สามารถแปลงให้มาเป็นค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองได้ค่ะ ตรงนี้เราจะเขียนไว้เหมือนเดิมอ่ะเรามาดูตรงนี้ค่ะ W คูณอยู่กับสัญยุคของตัวมันเอง แล้วก็แปลงได้มาเป็นค่าสมบูรณ์ของ W กำลังสองค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เราเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูตรงนี้เลยค่ะ จาก W คูณอยู่กับสัญยุคของ Z แล้วก็แปลงให้มาเป็นสัญยุคของ W คูณอยู่กับ Z แล้วก็สัญยุคทั้งหมดค่ะ เพราะว่าสัญยุคนะคะ เจอกับสัญยุคมันก็จะหักล้างกันได้ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ และการคูณค่ะ มันสามารถสลับที่กันได้ เราก็สลับที่กันเลยนะคะ อ่ะ เราได้แล้วนะคะว่าสัญยุคของตัวมันเองบวกกับตัวมันเองนะคะ ก็คือจะได้สองเท่าของจำนวนจริง เราก็พิสูจน์กันเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ จากการพิสูจน์ก็คือจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ Z บวก W ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยค่ะ เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ Z กำลังสองบวกอยู่กับสองเท่าของจำนวนจริง คูณอยู่กับ Z แล้วก็คูณอยู่กับสัญยุคของ W บวกค่าสมบูรณ์ของ W กำลังสองค่ะ ขอขอบคุณค่ะ